ดูแล้วเนี่ย สองกับสามนี่ไม่ใช่แล้วเหลือหนึ่งกับสี่ลองตอบสิ หนึ่งง่ายที่สุดเลยป้องกันและรักษาให้เกิดผลดีใช้ได้ นะ ต่อไปข้อที่สิบห้า เขาถามว่าโครงการอันไหนที่ต้องมีการทำวิเคราะห์อ๋อวิเคราะห์ผลกระทบนะวิเคราะห์ผลกระทบนะ วิเคราะห์ผลกระทบอันนี้อาจารย์ชัยช่วยเลือกให้เลยคราวนี้ตอบข้อที่หนึ่งเพราะว่าการผลิตสารกำจัดศัตรูพืชพวกนี้ไม่ว่าวันละกี่ตันก็ต้องทำรายงานผลวิเคราะห์ออกมาด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญ สิบห้าตอบข้อที่หนึ่ง ต่อมาดูข้อที่สิบหก อ่ะอันนี้ง่ายเลยเลยลำดับสิ สีต่างๆลูกศิษย์ลองเลือกสิ ขยะย่อยสลายได้ขยะเน่าเสีย พวกนี้สีอะไรเอ่ย ฮะสีอะไรลูกศิษย์สีเขียวอ่าพวกเศษอาหารไงสีเขียว ย่อยสลายยากพวกพลาสติกทั้งหลายโฟมทั้งหลาย ถังขยะสีอะไรสีฟ้า ขยะแห้งล่ะ เก่งมากเหลือง อันตราย แดง เห็นไหมพอเราได้ฝึกทำของใหม่เนี่ยเขาตอบข้อนี้ตอบข้อที่สามเห็นไหมแต่พอได้ฝึกทำของใหม่เรื่อยๆก็จะเออข้อสอบมันถามได้หลากหลายจะได้ตามได้ทันนะสิบหกตอบข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดตัวนี้เนี่ยเขาถามยากนิดหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าในการวัดความวัดสิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ชัยช่วยเลือกให้ถ้าเกิดรู้สึกเจอคำว่าถ้าค่าของ ที ซี บี เนี่ยตัวนี้ไม่เกี่ยว มันเป็นการวัดค่า บี โอ ดี กับค่า ดี โอ ข้อนี้อาจารย์ชัยช่วยเฉลยให้สิบเจ็ดตอบข้อที่สามนะใช้ค่า ดี โอ กับค่า บี โอ ดี ในการวัดปริมาณออกซิเจนในน้ำนะ สิบเจ็ดตอบข้อที่สามนะ ต่อไปข้อที่สิบแปด ข้อนี้ทุกคนค่อยๆฝึกคิด ลองคิดนิดหนึ่ง ถามว่าลูกศิษย์เลือกข้อไหนดีนะแล้วถามว่าถ้าเกิดไม่เลือกข้อนั้นถามว่ามันผิดอย่างไรต้องแก้ยังไงดีใช้คำว่ารีอะไรข้อสอบตอนช่วงหลังถามพวกรีพวกนี้เยอะมากนะถามรีพวกนี้เยอะมาก สิบแปดข้อที่หนึ่ง reuse นำยางรถยนต์เก่ามาทำถังขยะรู้สึกคิดว่าใช่ไหม หนูว่าใช่ไหมหนูนครปฐมว่าใช่ไหมใช่นะถูก reject หลอดตะเกียบประหยัดไฟแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหมใช่ คราวนี้เหลือสามกับสี่ เอานะคราวนี้เหลือสามกับสี่น้องๆทางบ้าน ลองเลือกสิมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผิดแต่ถามว่าพอผิดปั๊บต้องแก้อย่างไร ดูข้อที่สามก่อน recovery ก็ได้หรือ recover ก็ได้นำน้ำที่ล้างรถแล้วมาปล่อยให้ตกตะกอนแล้วก็ไปใช้รดน้ำต้นไม้ต่อข้อที่สามใช่ข้อที่ผิดก็คือข้อที่สี่อาจารย์ชัยถามว่าผิดอย่างไร เออผิดอย่างไร นำขวดกาแฟที่หมดแล้วนำมาใส่ของแห้ง มันไม่ใช่รีไซเคิลนะ มันเป็นรีอะไร รีอะไรนักเรียน เก่งมาก reuse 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 ข้อสุดท้ายก่อนที่อาจารย์ชัยจะแจกอ๋ออีกสองข้อสิบเก้ากับยี่สิบนะ กำจัดขยะเออ แบบใช้เงินทุนน้อยอะ อะไรดี เออฝังกลบสิบเก้าตอบข้อที่สามฝังกลบ ต่อไปข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบตอนช่วงหลังสังเกตได้ว่าคนออกข้อสอบเนี่ยจะถามคำศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนี้ นี่อาจารย์ชัยมาให้เพิ่มนะคราวที่แล้วเลยข้อสอบชุดนี้ ถามในข้อที่สาม ดึงช้อยข้อที่สามมาถามเลย Agenda ยี่สิบเอ็ด เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดึงจากข้อนี้ไปถามเลยในข้อสอบโอเน็ตนะนะแผนบริการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตอนนี้อาจารย์ชัยถามใหม่ถามว่าข้อใดกล่าวผิดนะรู้สึกคิดว่าข้อไหนดีเอ่ยที่กล่าวผิด ข้อหนึ่ง เอ็ม บี เอ มณฑลชีวภาพสิ่งมีชีวิตทั้งครอบคลุมพื้นที่บกและน้ำข้อหนึ่งใช่ ข้อที่สอง ยู เอ็น ซี ซี ดี เกี่ยวข้องกับทะเลทราย Desert ทะเลทรายใช่เหลือสามกับสี่คำตอบคือข้อที่ สี่ สี่ บาเซลนี่เกี่ยวข้องอะไรเอ่ย บาเซลนี่เกี่ยวข้องกับการกำจัดของเสียนะรู้สึกแก้นิดหนึ่ง กำจัดของเสียอันตรายข้ามแดน กำจัดของเสีย อันตรายข้ามแดน ฉะนั้นก็มีบางประเทศที่นิสัยไม่ดีเอาของที่อันตราย มาทิ้งไว้ที่บ้านเราใช่ไหมแล้วก็เลยต้องมีการทำ อนุสัญญา บาเซล นี่อาจารย์ชัยก็เลยถามไอ้บาเซลเป็นชื่อเมือง อยู่ในประเทศประเทศหนึ่งอาจารย์ชัยถามว่าบาเซลเป็นชื่อเมืองอยู่ในประเทศอะไร ฮะประเทศอะไรใช่บราซิลไหม บาเซลเอาบราซิลง่ายๆเลยคำตอบคือไม่ใช่บาเซลอยู่ในประเทศ ประเทศอะไรนักเรียนสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์